ผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ B-organic Plus เป็นยังไงบ้างคะ
ติดลูกดี ลูกใหญ่ เม็ดสวย เม็ดเงา ลูกดกขึ้น แตกทรงพุ่มสวย ชอบค่ะ ชอบ เพราะว่าใช้แล้วยอดเขาดีเนาะ ดีกว่าแปลงอื่น แล้วก็เราสามารถเก็บได้หลายรอบหลายรุ่น ยอดไม่ตันนะคะ ถ้ายอดตันคือเขาจะไม่สามารถออกดอกออกลูกได้แล้ว ประหยัดต้นทุนลงไปได้ เพราะว่าเราไม่ต้องไปใส่ฮอร์โมนหลายตัว ตัวเดียวจบ
สวัสดีค่ะ พบกับอ้อม B-organic ค่ะ วันนี้เราได้เดินทางมาที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เราเดินทางมาพบเกษตรกรที่ได้นำ B-organic Plus มาฉีดกับแปลงพริกสวยๆแปลงนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสอบถามพี่ตาลเจ้าของแปลงกันค่ะว่ามีเทคนิคเคล็ดลับยังไงถึงได้พริกสวย แล้วก็ได้ผลผลิตดีแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตาล
ค่ะ
เห็นบอกว่าใช้ B-organic Plus กับสวนพริกพี่ตาลช่วยแนะนำและบอกเคล็ดลับหน่อยค่ะว่าใช้ยังไงให้ได้ผลผลิตสวยๆแบบนี้คะ
ส่วนมากจะฉีดช่วงเช้า พริกเริ่มเป็นดอกแล้วก็ฉีดเลย
แปลงนี้ฉีดไปกี่รอบแล้วคะ
แปลงนี้ฉีดไป4รอบ
แล้วใช้อัตราส่วนเท่าไหร่
50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร แล้วก็สามารถใช้ผสมกับ
ค่ะ
ยาที่เราใช้ประจำได้เลย
พวกยาหนอน ยาเพลี้ย ยาฆ่าแมลง ก็คือสามารถใช้ B-organic Plus ฉีดร่วมได้เลย
ใช่ค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ B-organic Plus เป็นยังไงบ้างคะ
ติดลูกดี ลูกใหญ่ เม็ดสวย เม็ดเงา ลูกดกขึ้น แตกทรงพุ่มสวย ประหยัดต้นทุนลงไปได้ เพราะว่าเราไม่ต้องไปใส่ฮอร์โมนหลายตัว ตัวเดียวจบ
ตัวเดียวจบเลยก็คือสามารถฉีดทีเดียวจบเลยไม่ต้องไปฉีดกันหลายรอบ
ค่ะ ค่ะ
เห็นพริกออกมาได้สวยขนาดนี้พี่ตาลมีความพึงพอใจยังไงบ้างคะ
ชอบค่ะ ชอบ เพราะว่าใช้แล้วยอดเขาดีเนาะ ดีกว่าแปลงอื่น แล้วก็เราสามารถเก็บได้หลายรอบหลายรุ่นค่ะ
ก็คือเก็บได้เยอะมากขึ้น
ใช่ ยอดไม่ตันนะคะ ถ้ายอดตันคือเขาจะไม่สามารถออกดอกออกลูกได้แล้วค่ะ
อันนี้คือเป็นปัญหาของพริกเลย แต่ของเราก็ยังแตกยอดแตกดอกออกมาได้เรื่อยๆ
ค่ะ
ให้เราเก็บผลผลิตได้จำนวนที่นานขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณประสบการณ์แล้วก็เคล็ดลับดีๆจากพี่ตาลมากเลยนะคะ ที่ได้นำ B-organic Plus มาฉีดกับแปลงพริกแล้วได้ผลผลิตแบบนี้ค่ะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบนี้ เกษตรกรท่านใดนะคะ ที่ปลูกพริกหรือปลูกพืชอื่นๆอยู่ก็ตาม สามารถนำ B-organic Plus ไปฉีดกับพืชของท่านได้เลยค่ะ จะไปช่วยลดต้นทุนและเพิ่มพูนผลผลิตได้จริงค่ะ การันตีจากเกษตรกรที่ได้ใช้แล้วได้ผลลัพธ์แบบนี้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ